สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับธนิสรนะคะ คลิปนี้ เช้าวันนี้นะคะพามาดู การวางระบบสุขาภิบาลนะคะ แผนกก่อก็ก่อไปอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะช่างโครงสร้างของเราก็ก่อผนังอยู่นะคะ ส่วน ช่างระบบสุขาภิบาลก็ขุดวางท่ออยู่ เดี๋ยวเราจะลงให้ดูตอนที่ ขุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ อันนี้
โอ้ต้องว่ามันติดแก้วนี่ก็ได้
นะคะกำลังขุดอยู่นะคะ ขุดวางท่อระบบสุขาภิบาลในบ้านนะคะ คือพอดีว่าเรา เอาทีมนะคะ เราเอาแต่ละทีมมาพร้อมๆกันนะคะ คือเราไม่ได้รอนะคะ เราต้องการให้มันเสร็จพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาลงให้ดูว่า ระบบสุขาภิบาลในบ้านเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ ที่เห็นอยู่นี้คือ2ห้องน้ำนะคะ จะวาง ท่อชักโครกท่ออ่างล้างหน้า แล้วก็อ่าง ท่ออาบน้ำแล้วก็ท่อน้ำทิ้งนะคะ อันนี้เป็นช่างก่อผนังนะคะ เราก่อผนังด้วยอิฐมอนแดงนะคะ เพราะว่าอิฐมอนแดงนะ คุณสมบัติของเขานะคะ จะไม่ดูดซึมน้ำนะคะ จะทนสำหรับน้ำสำหรับห้องน้ำนะคะ คือเราอยากจะ ให้ลูกค้าเห็นนะคะ ว่าเราได้ มาตรฐานก่อสร้างโดยทั่วไปเลยนะคะ ได้มาตรฐานของวิศวกรก่อสร้างนะคะ ถ้าเป็นห้องน้ำนะคะ เราจะใช้อิฐมอญแดงจะดีกว่าอิฐมวลเบานะคะ เพราะว่า จะทนแล้วก็ไม่ดูดซึมน้ำไม่ดูดซับน้ำนะคะจะทำให้ผนังของน้ำนี่ ผนังของห้องน้ำนี่ทนกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวไว้ดูกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวเราจะลงให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปท่อให้ดูนะคะ ว่าเราวางระบบไหนแบบไหนนะคะ สวัสดีค่ะ